นี่คุณพ่อน้อง Amanda หมุนมาพี่แนวไปไง
ค่ะดูของลูก
น้อง Amanda จบเนาะพี่น้องมันจบ gymnasiet ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้จักสาวปะอัง
อ่า คุณแม่ คุณแม่ตื่นเต้นไหมคะ
โอ้โหไม่ได้นอนเลยลูกสเตรสตั้งแต่เมื่อคืนเลย น้ำก็ไม่ได้อาบ
น้ำไม่อาบ
อาบตั้งแต่เมื่อคืนทีเดียว
โอ้ <laughs> งานเยอะไหมคะ
เยอะลูกเยอะเยอะเยอะ
เยอะ เดี๋ยวเราไปเจองานกันเนาะ
จ้าจ้า วันของเขาลูกต้องเต็มที่หน่อย
จ้ะ อืม <laughs> วันนี้เป็นวันที่โชคดีของทุกคน
ใช่ นี่ป้าเขาสละเวลามาด้วยแล้วเนี่ย หยุดงานครึ่งวันเลยมารับหลาน อีกป้าคนหนึ่งทำงานมาไม่ได้ <laughs> เขาบังคับให้ทำงาน
ค่ะ ค่ะ <laughs> คุณแม่ทำงานที่ไหนคะ
คุณแม่ทำงานร้านอาหารค่ะ
อ๋อ
ขายอาหาร
ไปค่ะ
อาหารไทยด้วย พิซซ่าด้วยอะทุกอย่างเลยลูก
อ๋อ เก่งเนาะคุณแม่
เพื่อ เลี้ยงตัวเองลูก
อืม
เลี้ยงลูก ทำไงได้ล่ะ
<laughs> จ้ะคุณแม่อยู่นี่นานยังคะ
หาเลี้ยงตัวเอง อยู่นี่จะสิบสองปีแล้วค่ะ
อยู่สวีเดนจะสิบสองปีแล้วปาด
ใช่ ยังไม่มีเป็นตัวของตัวเองเลยทำแต่งาน
แต่เรามี
หารายได้เป็นรายเดือนไปเลี้ยงลูกไป
จ้ะ แต่เรามีชีวิตของตัวเอง
ใช่
<laughs>
แค่นี้ก็พอมีความสุขแล้วลูก
จ้า
อยู่ดีกินดีนอนหลับพอ อะไรมากมายกับชีวิตเนาะ
จ้า นี่แหละคนในสวีเดนเนาะพี่
แม่นี่ละแมนแมนเข้าใจลูกเข้าใจ
เรามีความสุขที่เรามี
อืมใช่ใช่
<coughs>
ที่เราม
ค่ะ
ี ไปสัมภาษณ์คุณพ่อหน่อยปะ
Ja, hej hej. <clears throat> Hur är, hur är det med dig?
Ja, det var med mig.
Ja.
Står här och väntar.
Hur känner du dig så, Amanda, om ditt barn?
Ja, det är min, ja, styvdotter är det ju.
Ja.
Det är som min dotter
Ja.
är det.
Så duktiga.
Ja, hon är jätteduktig.
Ja, vad handlar om hon är studerar?
Ja, hon tar studenten idag, ja. Så
Ja, det
grafisk design har hon gått.
design.
Grafisk, grafisk design.
Oh. Ja.
Ja.
Så cool.
Ja.
Jag blir glad så.
Ja, ja. Jag kommer snart här.
Så, ja.
Så vi står och väntar på henne.
Ja. Alla väntar.
Ja.
<laughs>
Några minuter till så
Ja.
kommer hon ut.
Mm, vi kan komma få se.
Ja.
Ja. Tack så mycket.
Ja.
Nej. สัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อยค่ะ เป็นไงคะ
รอนานมากเลยค่ะ
รอนานมาก เจ้านี้รอ รอน้องชาย
สู้ๆ
สู้ๆ <laughs> อันนี้พ่อ พ่อก็รอ รอรุ่นเหมือนกัน <laughs>
Nej, det där var hemskt.
ค่ะ
น้องน้อง
น้องเน่า นี่ นะแม่หนูไอ้คนรักน้องเน่า ลืมไม่ได้ ไอ้เอาที่ขาวให้
นะเนี่ย
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เข้าเขา
ลูกกับป้าดาว
ก่อนนะ
กอดนะกอดนะ
ขอดูได้ไหม
เอาก่อน ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีเลยค่ะ
โอ้ยร้อนอ่ะ
คุณน้องชื่ออะไรคะ คุณน้องชื่ออะไร
หนูชื่อ Amanda น้องอแมนด้าน้องอแมนด้า
น้องอแมนด้า อายุเท่าไหร่คะ
สิบแปดนะ
สิบแปด เรียนจบเกี่ยวกับอะไรคะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไร
เอ่อ
ดีไซน์นะ
ดีไซเนอร์
<laughs> ดีไซเนอร์อ๋อโรงเรียนอะไรคะ
เออ มาเรียนกับพี่
ก่อนนี่ค่ะ
อ่า
มาป้าก็ว่ามองหาอยู่
อ่า
เออ
หนูไม่อยากอยู่ข้างหน้าหนูไม่อยากอยู่ข้างหน้า
ตอนนี้ตื่นเต้น
Population
นั่นแหละก็เลยจะให้
อืม อ่ะ
Lukas. Ja, det är ju inte jag. <laughs>
เอ้าอีกอย่างนึงก็ได้เอาให้ มองงานร้านแหละเลย
เนี่ย
Ja, vad fan.
อืม ตื่นเต้นไหมลูก
ได้ไหม
ตื่นเต้นไหม
ธรรมดา
ธรรมดา <laughs> ธรรมดา
ธรรมดา ไม่ตื่นเต้นเหรอลูก
เออ อ่า
ตื่นเต้นข้างในอ่ะ
อ่า
ของผมอ่ะออกมาข้างนอกก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
เอามาถ่ายรูปเรียงกันดู
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปแล้วนะ อ่ะรวมกันค่ะรวมกัน
มาตัวนี้
อืม
อ๋อ
เออเรา เราก็เขินเราตัวเตี้ยใช่ไหม เข้าหมดไหม
อ่าหมดค่ะ หนึ่งสองสาม อืม Amanda จ้ะ อืม อืม พี่น้อง Amanda เนาะพี่น้อง เพิ่นละจบ จบ gymnasiet ของสวีเดนเนาะเป็นสิ่งที่ภาคใจภูมิใจของคนไทยคือกันนะพี่น้อง
แมนแมนแมน
ในเมื่อเพิ่นได้มาเกิดอยู่นี่กินอยู่นี่เนาะเพิ่นมาใช้ชีวิตเป็นคนชาวสวีเดนนำเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็จบของเพิ่นแล้วก็เด็กน้อยเนาะเพิ่นก็มีความสุข นี่ละภาคภูมิใจกับชาวไทยเนาะพี่น้อง
มองหน้า
ตกรุ่นสู่รุ่นเด้อพี่น้อง น้องเพิ่นจบ <laughs> เพิ่นเขินน้องเพิ่นเขินพี่น้อง เพิ่นเขินแห้ง เนี่ยยังบ่ถือสัมภาษณ์เพิ่นก็ตอบบ่ได้เอาให้เพิ่นไปทำใจก่อน <laughs> เดี๋ยวเพิ่นทำใจก่อนเนาะนี่แหละอนาคตของชาติของคนไทยเฮาพี่น้องเอ้ย
แมน
เอามาเบิ่งเอาคนที่อยู่เมืองไทยก็เบิ่งเอาพี่น้องตัวอย่างเนาะตัวอย่างที่ดีของคนไทยนี่บ่แม่นแค่นี้เด้อพี่น้อง มีอีกหลายคนพี่น้อง ที่เพิ่นที่มีความสำเร็จอยู่นี่ก็มีที่เฮาทายบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาก็มาเบิ่งกันบัดนี้เฮาไปพ้อกันในงานเนาะพี่น้องเพิ่นสิไปเฉลิมฉลองกัน
จ้าไป
จ้า คลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยว่ากัน
บ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบาย จ้า <laughs> ผู้พอผู้พอปลื้ม <laughs> สวัสดีค่ะ จ้า จ้าเจอกันในงาน ภูมิใจธงชาติไทยเนาะพี่น้อง